ข็งนะฮะ แล้วก็ ไปเนลกู damage ตูมโคตรแรง oh my god
โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
และแล้วก็มาถึงวันนี้อีกครั้งครับผมวันที่เราจะมาสุ่มตัวละคร ยู อาร์ ตัวใหม่กันนั่นเองนั่นก็คือ เนลนั่นเองนะครับผมเนาะในร่างของ ยู อาร์ นะครับผมแล้วก็มีทักษะพิเศษมามากมายด้วยกันนั่นเองนะ ซึ่งผมไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเนลผมก็ สุ่มทุกคลิปอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไม่สุ่มนะครับเนลก็มาพร้อมกับกิจกรรมมากมายนะทุกคน มีทั้งร่างเด็กนะครับผม login ครบเจ็ดวันได้ตัวละคร เอส อาร์ นะครับแต่ผมไม่ได้เล่นนั่นเองนะก็เลยไม่ได้ตัวละครนะครับ แล้วก็จะมีเออเขาเรียกว่าอะไรสมบัติพิเศษของ เนลนะครับผม วันที่สิบสี่นะได้เหมือนกันแต่ผม login ไม่ทันนั่นเองนะเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไว้นะครับผมคลิปก่อนๆนะว่าผมอ่ะ จะกลับมาทำแล้วใช่ไหมเพราะว่าติดสอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีสอบอีกเว้ยเออผมก็เลยแบบไม่ได้ทำอีกไอ้ห่าแล้วตอนนี้ผมก็ว่างจริงๆแล้วนะครับ ว่างจริงๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือจะลงคลิปให้ได้นะ <laughs> ให้ลงให้ได้แบบปกตินะครับผมลงทุกวันปกตินะครับ โอเคเพราะเราหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะอันนี้ก็คือคล้ายกับวันเลอร์พาร์นั่นเองนะครับผมคือการแบบ เก็บเวลแล้วก็ได้ตัวละครของเนลในร่าง เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ผมก็ไม่เอาอะทุกคนเพราะผมหวัง S แค่ ยู อาร์ ตัวเดียวอะครับน้องๆเออผมได้อยากได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าตอนนี้ผมก็มีหยกในการสุ่มก็เยอะพอสมควรนะครับผมประมาณ หมื่นสามพัน เลยทีเดียวเชียว เออแล้วเนลก็จะมีกิจกรรมอันนี้มาด้วยนะทุกคนเหมือนกับตัวละครอื่นๆนะครับก็คือในการที่เราปลดล็อก เนลในแต่ละดาวนะครับก็จะได้ สมบัตินะครับผมแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรวะสมบัติเฉพาะของตัวนั้นอะเออต้องห้าดาวก่อนนะถึงจะได้ซึ่งยากมากนะครับผมในการได้มันมานะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาสุ่มกันนะซึ่งเหลือเวลาแค่สิบเจ็ดชั่วโมงในการสุ่มนั่นเองนะครับผมก็จะมาสุ่มกันดีกว่า เอ้ยแต่ก่อนที่จะไปสุ่มครับผมเราขอไปดู skill กันก่อนว่า skill สวยแค่ไหนนะครับแล้วก็ skill โกงแค่ไหน เพราะว่าเนลนี่เป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับตอนที่เป็นร่างโตนะครับไม่ใช่ร่างเด็กอะแม่งโคตรโกงเลยเนลเนี่ย โอเคเราดูกันดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวมาพ่อเผาแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นสายความเร็วนะครับผมปกติเลยเพราะว่าตัวมันโกงอยู่แล้วหรือเปล่ามาดูกัน เฮ้ยเหมือนทำให้ติดสถานะด้วยคน passive มันอะเอ้ยโกงจังวะ ติดสถานะเลือดออกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมเราก็ตีไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สองหมื่นเก้า เหมือนทำให้ติดเอ่อ จะเป็น passive ของเนลนะครับที่ทำให้ศัตรูแบบว่าติดหารัดเลือดออกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นั่นเองนะครับ ผมก็จะอธิบายแบบ อ้อมๆนะครับถ้าใครอยากรู้แบบลึกๆนะครับคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูกันนั่นเองนะครับโอเคมาดู ulti กันดีกว่าว่า ulti จะโกงแค่ไหนครับผม ulti เป็นการพุ่งไปครับผมแล้วก็ทำ damage หมู่ด้วย oh my god ทำ damage หมู่ครับอือหือแจ่ม แล้วคือ skill ผมบอกเลยโกงแน่นอนนะครับตัวนี้แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เราด้วยนั่นเองนะ คือถ้าใครไม่รู้นะครับ skill สามารถคอมเมนต์ถามได้นั่นเองนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะเจาะลึกเกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะ โอเคเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนมีอยู่หมื่นสามนะครับ เราก็จะสุ่มแค่ดาวเดียวพอนะให้ได้ตัวมาก็พอแล้วนะครับเพราะผมไม่ได้ตัวอวยมากอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเนลนะครับผมผมรอแค่ไอเซนตัวเดียวนะครับผมจะขึ้นหก หกสิบดาวเลยเกินไปนะเกินไปครับผม โอเครอบแรกเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าแล้วก็ขอเหมือนเดิมนะครับผมขอ เอส เอส อาร์ ตัวหนึ่งยังดีนะครับผมเพราะว่ามาทุกคลิปแล้วถ้าคลิปไหนไม่มาคือไม่มาครับ <laughs> ก็ได้ เอส อาร์ มาครับผมกดข้ามไปเลยครับปิ้งปิ้งปิ้งปองโอเคได้มาห้าเศษนะครับแล้วก็ได้หยกมาคืนนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดโอเคเรากดรอบที่สองครับ ชาร์จไป มาไหมจะมาไหม มาหรือเปล่ามาไหมตัว R มาก่อนครับผม มา เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนเนลมาห้าเศษนะครับแล้วก็ได้ชิ้นส่วน เอส เอส อาร์ นะครับ ไอ ยู อาร์ นะครับมาหนึ่งเศษนะแล้วก็ได้หยกมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะแต่ขอสุ่มครั้งเดียวก่อนครับผม เพื่อทำการรีนะฮะรีรีก่อนเปี้ยง โอเค กดไปเลยครับผมรอบที่สามแบบทีเผลอแล้วก็จะได้หรือเปล่ามาดูกัน ขอ เอส เอส อาร์ ครับผม S R โห เอส อาร์ อีกแล้วครับผมหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ตัว R นะฮะ แล้วก็ได้เศษมาห้าเศษเหมือนเดิมนะครับ ผมอยากได้ เอส เอส อาร์ แบบทั้งสองตัวเออในคลิปเดียวอ่ะไม่ไม่เคยได้เลยว่ะได้แค่ตัวเดียวตลอดเลยนะ โอเคมาเรากดกันเลยครับผม รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้เรากดไปลืมแล้วลืมกดจนลืมแล้วเนี่ย มาไหมโอเคตัว R มาอีกแล้วครับผม ตัว R อีกตัวหนึ่ง โอ เอส อาร์ มาครับผมโอเค เลขสิบเศษแล้วก็จะได้ตัวละครมาแล้วนะครับสุ่มอีกรอบเดียวน่าจะรอบสุดท้ายแล้วมั้งที่เราจะสุ่มเนี่ยโอเครอบสุดท้ายแล้วนะฮะ รอบที่ห้าสิบนะครับไอ้รอบที่ห้าเออห้าสิบอะไรล่ะถูกละกดไปเลยครับผม น่าจะได้ เอส เอส อาร์ นะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้แล้วก็เกลือนะฮะมันต้องมาสิโอเคครับผม เอส เอส อาร์ มาแล้วครับผมแล้วก็เป็นตัวละครตัวใหม่ด้วยนะครับที่เรายังไม่มีนะฮะโอเคเราถือว่าได้อยู่ครับ เราขาดอีกห้าเศษได้ไหมแล้วก็มารับตรงนี้เลยแล้วก็ได้ครบห้าเศษพอดีนะฮะ เออคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมาสุ่มให้ดูนะฮะ <laughs> สำหรับเนลนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับโอเคเราทำการอัพ skill กันก่อนเดี๋ยวว่ามันจะโกงแค่ไหนนะฮะ ถ้าใครไม่อยากดูว่าสามารถกรอไปได้นั่นเองนะครับ โอเคเราขอเอ้าแล้วตัวหายไปไหนวะอ๋อตัวนี้นี่ตัวนี้หาตัวไม่เจอหาตัวไม่เจอ ก็ได้ไปที่สองดาวไปที่เรียบร้อยครับผม ขอทำการอัปเกรดแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวมันจะโกงแค่ไหนนะครับ ขออัปเกรดแป๊บนะครับผมผมก็จะเล่นคลิปไปแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูกันในด่านนะครับผมโอเค เราก็จะมาเล่นให้ในในบทเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมในการลองตัวของเนลนั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นร่างขั้นสุดยอดของเนลเลยก็ว่าได้นะครับผมที่เป็นร่างของ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน สัตว์ในตำนานนะครับผมครึ่งคนครึ่งสัตว์นั่นเองนะ โอเค ผมอยากได้ปู่เล่นว่ะ แต่วันนี้ออกแล้วกัน ผมชอบปู่นะ ผมชอบปู่เลยผมแบบ รู้สึกว่าปู่มันดีตรงที่มันเป็นเผาไหม้นั่นเองนะครับผมน่าจะคอมโบกันได้อยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าเนลจะเป็น skill ประมาณไหนนะครับในการใช้งานจริงว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับ โอเคเราขอมาตีธรรมดาดูก่อนนะผมว่าเนลจะสวยแค่ไหน ไปลูกปอดดาบไปหนึ่งที น่าจะไม่ได้ปล่อย skill นะผมว่าน่าตายก่อนนะลูกน้องเนี่ย ผมว่าใช่ครับผมว่าได้ใช่แน่นอน นางตายก่อนแน่นอนครับเพราะว่าโดน อูคิโอล่าของผมฟาดไปเข้าให้อย่างแรง อูคิโอล่าผมแรงอยู่ไงไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะอืม <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูในเนี่ยด่านนี้แล้วกัน แต่ผมไปเล่นให้ดูในโหมด พี วี พี แทนแล้วกันทุกคน ดูท่าน่าจะจบเร็วไปนะครับไม่ทันได้ปล่อย skill เลย เราแพ้อยู่แล้วนะทุกคนแต่ผมขอเออ โอ้โหไม่มีแต่คนโทษ โอเคได้คู่ต่อสู้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่าว่าคู่ต่อสู้จะเป็นยังไงนะฮะ น่าจะน่าจะไหวอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจพลังก็ห่างกันนิดนึงนะนิดหน่อย แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมก็จัดตัวละครมั่วซั่วไปงั้นแหละ <laughs> โอเคมาดูกันดีกว่าว่า เนลจะได้ปล่อย skill หรือเปล่าครับผมโอเคปุยามะเราปล่อยไปก่อนครับผมเพิงบรรลัยกันเปรี้ยง ติดเผาไหม้ทุกตัวไม่พูดเยอะละกัน แล้วก็ต่อยด้วยหมาป่าปล่อยฟันไป อุคิวล่าสับลูกลูกทัจิโร่ปุ๊บ เนลไปฟาด โคตรแบบเบา โคตรโอ้โหดูผมโคตรชอบไอ้โจโกะขาวเลยแม่งแรงมากเลยสำหรับผมอ่ะ มันโกงมากๆโอ้มันทำลายแนวหลังก่อนมันบังอาจเล่นแนวหลังแต่ตีเนลไม่เข้าอ่ะทุกคน เพราะว่ามันกองหน้าผมอึดมากผมบอกเลยตัวหน้าผมอึดจัด โอ้โหโอ้โหโดนตีโดนเคี่ยนใหญ่เลยครับผม ช็อตนี้เราจะได้เห็น skill ของเนลแล้วครับผมแต่ไม่รู้จะได้ปล่อยหรือเปล่าหรือจะจะปิดเกมก่อนหรือเปล่าอะไรไง ยังไงอิจิโกะแม่งฟันแรงชิบหาย พายุไปครับผมเอาคืนไป เปรี้ยง สวยจัดหมาป่ากระโดดหีบ เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง damage ไม่มี damage ไม่มี อุคิโร่สับไปดูดเลือดขอเลือดคืนหน่อยละกันโอ้โหได้โคตรโคตรชอบเลย ทันจิโร่ครับผมไป เปรี้ยงแข็งไหม เรียบร้อยผมติดแข็งนะฮะแล้วก็ ไปเนลกู damage ตูมโคตรแรงโอ้ my god โคตรแรงเลยแม่งโคตรโกงเลยแล้วก็สับครับผม แล้วก็อิจิโกะขาวไปเอาไม่ได้ปล่อยครับผม เพราะติด skill เงงงะนะฮะห้ามใช้ skill นะติดใบง่ายๆ โอ้โหโคตรโกง เนลแม่งแรงจัดเลยอะ เนลนี่คือคล้ายๆกับอิจิโกะขาวของผมเลยผมโคตรชอบเลยเพราะว่ามันแรงดีนะแรงแรงจนเวอร์อะทุกคน โอเคทุกคนถ้าชอบใจลืม กดไลค์นะครับแล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจคลิปมากเลยนะครับผมคิดได้ไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ ก็ดูนะครับผม ตอนนี้ก็ ในระดับสูงๆก็มีคนเล่นเนลไปที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเนลมาแทน อิจิโกะนะครับผมผมเห็นนี่บางคนเล่นแทนอิจิโกะขาวแล้วนะฮะกับเนลนั่นเองนะ บางคนนะครับเพราะว่า เนลมันดีตรงที่มันทำ damage หมู่แล้วโคตรแรงเลยนะผมโคตรชอบ skill มันอะ เป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะครับผมบ๊ายบายครับ